เฮ้ย
กลัวแต่ผมจะตีลังกาเลยนี่
มาเยอะเนี่ย เตรียมตัวลื่นนะครับ
อู้
จับมือหน่อยไปด้วยกันจับมือ อ่ะจับมือไปด้วยกันลูก เออ ดึงจับดิดึงพ่อไปด้วย เออ โอ้ จับดิอ่ะ ไปไหม อ๋อต่างคนต่างขึ้นแล้ว
เดินไม่ขึ้นแล้ว <laughs> ลื่น
อ่ะ ไปไหมเนี่ย
ไปก่อนไปก่อน
วิ่งมามา
วิ่งเดินไปก่อนลูก
เย้
ดูขา
ไปใกล้ๆเลยเออดู
ดัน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  ดันก้นมาวิ่งลื่น ดันก้นขึ้น ดันขึ้นดันขึ้นช่วยกันดันช่วยกันดันเลยช่วยกันดันเลย ช่วยกันดันเลยโอ้ คนก็ลื่น โอ้ช้างก็ลื่น
ไป
ไปลูกไป
มา
โอเค
นี่เกือบสตาร์ทเลยเหรอ ซีรีมา
เดี๋ยวไปรอ รอนานๆรอก่อนลูกรอก่อน
นี่แค่มันดันไม่ขึ้นอยู่แล้วเนี่ย
เอา นึกว่าเตจะได้ดันอีก อ้วนเกินเลยไม่ขึ้น
เอ้ยอ้วนไหวไหมอ้วน
<laughs>
ขึ้นบ่ไหวขาสั้น ขาสั้นไงมันลื่นไงถ้าเป็นขายาวๆไม่ลื่นนะ ขาสั้นอ่ะ
ก้าวไม่พ้นตรงที่ลื่น
เออ
แต่ที่เราหมูก็ให้ก็ตรงไหน แต่แต่ที่ผมเขาตรงไหนก่อน
แน่นอนกับเปิดบ่าย บ่ายโมงมีแค่แค่น้ำหลุมนี้ติ๊กอะ ไปอยากเก็บไว้สองตัวสามตัว
นี่ก็ว่าสตัวสตัวมั่วนะ
เดี๋ยวมีเพื่อน
คือเดียวก็อยู่ปักมันปักกันกับ
โอ้ยไปแล้วไป ไปจับมือกันมาลูกจับมือ จับมือหน่อยมาจับมือ อ่ะไป ไปด้วยกัน เออ อันนี้ทำได้จับมือดิ มาจับมือกันจับมือไปด้วยกันลูกเออจับมือ เออ จับมือกันไว้ ลื่นครับลื่นครับ เออเอานะ เอารางวัลมา บนสูง สูงบน
เอออยู่บ้านไหน
ไปจับมือกันด้วยไปจับมือไป กลับบ้านกัน
เฮ้ย
เออ ลื่นนะครับผมวันนี้ฝนตกนะครับตอนบ่าย นะครับตอนนี้ก็หยุดตกไปแล้วนะครับผม เนาะภูพิง เกือบไม่ขึ้นนะครับ นะ ไปดิ บนกอดดีๆหน่อยกอดหน่อยครับกอดหน่อยลูกเออกอดไปด้วยกัน นะกอดดีๆ เอาไหมมา บน ลงมาบ๊ายบายบ๊ายบาย เออ ลงมาบน จับเลยจับมือไปด้วยกันจับมือกัน จับมือกันลูกเออไป จับมือไปด้วยกัน อ่ะถึงที่หลักละ โอ้สัตว์เข้าข้างในหมดเลยวะ ที่หลักแล้วนะ เดี๋ยวนะครับบนหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเต้นหน่อยเต้นหน่อยยกขาดิเอ๊ะเอ๊ะ เต้นดิเต้นหัวเต้นหัวยกหัวยกหัวเอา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  บ๊ายบายครับ บ๊ายบายจุ๋ง บ๊ายบายขอบคุณครับหน่อย ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยครับติดตามภูพิงด้วยครับผม โอ้ไปกุ้งกุ้งบน กุ้งกุ้งบ๊ายบายครับบ๊ายบายกุ้งกุ้ง